Morning good morning พูดสิ good morning
ทีวี
อันไหนจะออกมาก่อนนะ
ไป
เย้
Don't touch don't touch
ไปอยู่ในนี้ร่างป๊าป๊า ไปอยู่ในนี้ร่างป๊าป๊า
อ๋ออยู่ในช่องเหรอ โอเค อ่าออกมานอกช่องทำไมเราอ่ะ สาวชิบหาย
ก็ สามสิบห้า
อะไรของมันวะ ไปลุย ไปดิ สวัสดีครับ เบรคฟาสต์ตรงไหนอะครับ ไปไปเบรคฟาสต์
ก็อยากไปเดินเล่น
ก็ไปดิ
ที่ไหน
ข้างหน้าไงลงลงไป วิ่งไปเลย เร็วอีกวิ่งไปเร็ว ฆ่าแม่ง โอ้ สวัสดีครับ เบรคฟาสต์ห้องนี้ลูก ลูกจะเดินเล่นก่อนก็ได้นะ
ใช้มือตัวเองให้หน่อยจ้ะ เร็ว เมื่อกี้เราไปจับสะพานมา
กำลังอินกับน้ำส้มอยู่นะ
เมื่อกี้เราไปจับสะพานมา
ของป๊าเป็นกาแฟชนกันหน่อย
บายกินคาปูชิโน่
ลาละ แล้วกินล่ะ
ก็กินกับยานเจ๊ร้อย
ลาอะไร
โอ้โหเก่งมาก ไหนออกเสียงคาปูชิโน่แบบ ในสไตล์อิตาเลียนเด้ นี่
ของ
พูดตามป๊า
ตันของกัปตันอเมริกากัปตันก็กิน
ใช่ออกเสียงตามป๊านะคาปูชิโน่
แฮปปี้โน่แฮปปี้โน่
Yeah latte
แล้ว
latte
แล้ว hot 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 latte ไทก้าพูดสิ
Hot hot latte cappuccino มาแล้วอาหารของใครมาแล้ว
ข้าวไข่ดาว
ตรงนี้ได้เลยครับ
เจ
ขอบคุณมากเลยครับ โอ้โห วันนี้ใครจะกินข้าวไข่ดาว
ก้า
ไข่ก้านะครับ มาแล้ว
น้ำจิ้ม
โอ้ย